บาลไทยค่ะสามตัวค่ะ เก้านะคะเก้าอะไรดีคะค่ะ อีกสองเลขค่ะ หมายเลขที่ออก เก้าอะไรดีคะ เก้าอะไรดีคะอารุะ ขอคณะกรรมการเลือกเลขแป๊บค่ะ มีสองเลขด้วยนะคะอืมอีกสองตัวค่ะอีกสองตัวค่ะลูกมันมีสามตัวค่ะลูก มันมีสามตัวค่ะลูก คณะกรรมการคิดนิดนึงนะคะ มันมีสามตัวค่ะลูก อ่าค่ะโอเคอะไรอะไรคะไหนดูดิคะ เก้าหนึ่งอะไรคะอ่าเลขสุดท้ายนะคะ เลขสุดท้ายนะคะ คิดก่อนคณะกรรมการคิดก่อนค่ะ คิดก่อนนะคะอ่ะ เลขอะไรคะ คณะกรรมการเอาเลขอะไรดีคะ อีกลูกหนึ่งลูกลูกสุดท้ายค่ะลูกสามตัวค่ะมีสามตัวค่ะลูก อีกลูกหนึ่งค่ะลูก อ่าขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะ เก้า